สวัสดีค่ะ
ส่องความสวยแมทภีรนีย์ในชุดนักเรียนนักศึกษา มีผลงานออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามอยู่เรื่อยๆเลยค่ะสำหรับนางเอกสาว แมทภีรนีย์ที่ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปีแล้ว ซึ่งนอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว แมทยังมีธุรกิจส่วนตัวอีกด้วย ทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องของหัวใจนั้นก็อย่างที่หลายๆคนรู้กันดีว่า ตอนนี้แมทนั้นกำลังโดนจับตาความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ เพราะว่าไร้รูปคู่มาสักพักแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องความสวยน่ารักของแมทในชุดนักเรียนนักศึกษา บอกเลยค่ะว่าสวยน่ารักเป็นที่สุด พร้อมทั้งพาไปส่องประวัติคร่าวๆด้วย การศึกษา ระดับอนุบาลและมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนวาสุเทวี ระดับมัธยมปลายที่โรงเรียนสารสาสน์เอกตรา ระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาการละคร นอกจากนี้แมทยังสามารถเล่นกีตาร์และไวโอลินได้ ส่วนงานอดิเรกอย่างอื่น แมทชอบการวาดภาพ และชื่นชอบสะสมสแตมป์และหนังสือการ์ตูน แมทเข้าวงการบันเทิงตอนอายุ สิบสาม ปี โดยผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้เธอก็คือ โฆษณาครีมอาบน้ำสบู่ลักซ์คู่กับอ้ำพัชราภา หลังจากนั้นทางช่องสามก็ให้โอกาสแมทได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม Power Tree รุ่นสอง เธอจึงเริ่มงานแสดงจากบทสมทบ จากเรื่องเรือนนารีสีชมพู และได้รับบทนำเรื่องมณีดินและชมพู่แก้มแหม่ม จากนั้นก็เริ่มมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง เป็นยังไงกันบ้างคะกับภาพของแมทในชุดนักเรียนนักศึกษาตอนเด็กๆ ก็น่ารักพอโตขึ้นมาใส่ชุดนักศึกษาก็ดูสวยสะพรั่งมากๆ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ